เออ
เอาเส้นอะไรอีกวันนี้เส้นนรกเหรอ
เส้นนรกคือยังไงอ่ะ
ก็เส้นเล็กนี่แหละ
อ๋อ
เอาก๋วยเตี๋ยวหรือหนู
แล้วก็เอา ขนมเส้นน้ำชุดหนึ่ง
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวกับขนมเส้นเป็นนะ
คิงทำไมสวยจังวันนี้
เป็นนะ
ฮะ คิงสวยจังวันนี้ ไปหาผู้ชายเลยลูก นั่นน่ะนั่นน่ะหางว่าตัววันนี้วันเสาร์ไปหาผู้ชายเนี่ย
เออ วันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวต้องร้อนตลอดเวลานะแม่
เอาร้อนไหมเนี่ย ร้อนไม่ได้เก่ง
เดี๋ยวลูกค้ามาอู้วันนี้เต็มหม้อเลย
มันก็จะหมดแล้ว เส้นเล็กเพราะว่า ไทยแก้งคอเนาะเขามากินไปยกใหญ่แล้ว
เออไทยแกงคอ
ป้าฝรั่งคือกินผักเป็นเทเมียว ไปที่นู่นน่ะเธอปลูกผักไหม อ๋อเหรอ
ท่าลวกก่อนท่าลวกก่อนเออคนชอบดูท่าลวกเออ
เนี่ยมันก็ได้ประโยชน์หมดนั่นแหละ
เออได้ประโยชน์
มันก็เสร็จสิ้นตระกูลไทยนี่คิงเธอปรุงเอาไหมโอ๊ยกระเทียมเจียวกับเบิร์ตตัวนี้ กระเทียมเจียวก็หมดแล้วจะได้ตำกระเทียมเกลือ
แล้วทำไมไม่เตรียมไว้งงมาก
มันเตรียมไว้หมดเลยแต่มันหมดไง
อุ้ยเตรียมไว้น้อยละสิ
เก่ง แม่บ่ได้หยุดบ่ได้ย่อนเลยมัน ลูกค้ามาตั้งแต่เช้า
เตรียมไว้อะเตรียมไว้นิดเดียว
ฮะ ไม่ชอบอันนั้นแม่ไม่ชอบเลยเลย แม่ไม่ชอบ เขาเอามันสำปะหลังผสมนะไม่ต้องว่าหรอกแม่ไปเห็น ที่มันทำด้วยนี่เลย มันไม่อยู่ไกลนะ พวกที่เอากระเทียมเจียวมาขาย
อืม
เขามีมันสำปะหลังปนด้วย
เออ
แม่ไปเห็นนะแม่ถึงพูดได้อะ เอาแม่อันฟอยไม่กวดตัวดีๆคือมีอยู่ ไม้กวาดตัวดีมีนะ เอาอะไรเนี่ย คิงเธอปรุงอ่ะเนาะ
เออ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 ท่าโยนเออ ลีลาที่สุด เดี๋ยว คอเป็นไร เออเออ
ตุ๊กตาบาร์บี้นะ
สาวจีนเหรอวันเนี้ย
อีน้องปิงสาวเมืองกิงค่ะ อีน้องชื่อว่าหีท่อเคียง
เออ ต่อไปต้องต้อนรับแบบเปิดเป็นนานาชาติละ
ก็นี่ไงฝรั่งก็มาแล้วนี่
เออก็จะมีหลายทวีปท่องเที่ยวมากินอ่ะ
ฝรั่ง
ต้องเป็นทัวร์ละ
ฝรั่ง ฝรั่งก็ฝรั่งแบบฝรั่งดีไม่ใช่ฝรั่งฮุชี่เขาบอกนะ ฝรั่งดี
เออ
อะไรเหมียว
เขาอยากรู้ว่ายายหอยอายุเท่าไหร่
อ๋อ58 ปี 57 ปีแหละ58ย่างมาหลายเดือนแล้วนี่
ชอบชอบชอบ
เนี่ยเกิดพร้อมกันเนี่ยเพื่อนแม่นะเนี่ย เออแต่แม่นางสวย ไม่เห็นบอกยายวานน่ะอันเหมียวยายวานแล้วก็เพื่อนกันนะ อะไรวานนั่นน่ะ ใช่ไหมเหมือนกันไหม ยายเห็นไหมยายวานเราเดินไม่ได้แล้วนะ ใช่ก็เพื่อนกันไง เออก็เดินได้อยู่แต่ว่าแกวิ่งไม่ได้เหมือนแม่ไง
วิ่งไม่ได้เดี๋ยวชอบท่าชอบที่ใส่อันนี้จริงๆเลย
เอาแม่ก็จะไปถ่ายมันอยู่หรอ
เออไม่ต้องถ่ายหรอกเอาแบบนี้แหละวันเนี้ยเออ
อ๋อเหรอ
เออแบบนี้แหละ ดูน่ากลัวดี
จะน่ากลัวยังไง
เออ โอ้ยสีน้ำตกน่ากินมาก
มัน ก็สวยอย่างนี้เลยโอ๊ยส้มตำมาแล้วนะ
เออส้มตำมาละอ่า
ที่เขามาสั่งไว้ อ๋อเหรออักลิงคุงแล้วก็ขนมจีนอีกหนึ่งชุดใช่ไหม30 บาทเป็น60จ้า เป็น 60
มาอีกแล้วลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้าแม่นะไม่ขาดร้านหรอก
เออไม่ขาดร้าน
แต่เช้าเลย
รีบทำตัวเองอ่ะ
แต่เช้าเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ
วุ่นวายโภชนา
มัน ขายดีมันก็เป็นอย่างนี้นะ
เออเออ
ถ้าขายไม่ดีเหมือนป่าช้าเลยนะ
เออ
ก็บอกว่าไม่ขายด
ก็วันนี้แต่งตัวสวยก็ขายดีเป็นพิเศษไง
ี แต่งตัวผู้ให้ให้ได้ขายดีค่ะ
เอาเต
เพราะว่าไม่มีเวลาทาแป้งไง
เออ เดี๋ยว อันนี้ผมจริงใช่ไหมเปียเนี่ยเออ
ก็ผมจริงกันนะ ผมแม่จริงนะมันเพิ่งยาวเมื่อคืนนี้อ่ะ
อ๋อ
เอามันยาวคืนเดียวนะจะบอก
เออมันน่ารัก
เอาคิงเอาน้ำยาอะไรนี่ น้ำยาขี้ไก่กือเหรอ <laughs> น้ำยาขี้ไก่กือดังนะคะ ดังนะคะน้ำยาขี้ไก่กือเนี่ยมันดังมากเลยนะ
คือในหนังอันนั้นสมัยที่เขาเป็นหนังอย่างเราที่ต้มขี้คือไปขาย
อ่ะ
เออ เออ
มันไม่มีหรอกว่าเฉยๆนี่เลยมันหลวมปาก อันทิ้วมึงเอาอย่าง โอ้หนูมึงเอาอย่าง เออเดี๋ยวเด้อ ตำอันนี้ให้แม่หยาดก่อน ลิงคุงเธอเสร็จยังเนี่ย ลิงคุงเธอเสร็จยังอ่ะ
เออต้องพูดเป็นภาษาจีนนะวันเนี้ย
ลิงคุงไม่เผ็ดเหรอ ลิงคุงไม่เผ็ดเหรอ เอาพริกใส่เยอะจังเลย เอาพ ไก่เยอะจังเลย ไม่เผ็ด
เออเขารีบ
โทรศัพท์ใครเนี่ย อ๋อเหรออุ้ยแม่น้าวางไปทั่วทีบทั่วเด่น อุ้ยก็เก่งก็เก็บให้แม่หน่อยสิ เนี่ยเอามาวางไว้นึกว่าของเด็ก เธอไม่เอาผักหรือลิงคุง เออไม่เอาก็แล้ว ไม่เอาก็แล้วแต่
ลีลาที่สุดดู ขนาดลูกค้ารอนะเนี่ย อืม
ตำ ตำตำเฉยๆใช่ไหมเนี่ย